สวัสดีครับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ แซทซิสเท็ม นะครับผม วันนี้เนี่ยเราจะมาทดสอบนะครับการรบกวนของสัญญาณ 5G นะครับผม สัญญาณ 5G นะฮะที่กำลังจะส่ง ในเร็วๆวันนี้จะเข้ามา รบกวนการรับชมของ ผู้ที่ ใช้จาน C-Band อยู่นะณตอนนี้เนี่ยได้มีการทดสอบนะฮะ สัญญาณ 5G แล้วนะฮะในบางพื้นที่ในบางเวลานะฮะ บ้านหลายหลังอาจจะเจอแล้วหรืออาจกำลังจะเจอนะครับ ภาพที่ออกมานะฮะจะเป็นแบบนี้นะฮะเชิญมาดูทีวีตรงนี้นะครับ สัญญาณภาพตอนนี้นะฮะผมเปิดอยู่ที่ช่องไทยรัฐทีวีเนาะ นะฮะ
จะทำ
ช่องไทยรัฐทีวีปั๊บเสร็จเนี่ย
ให้ต้นไม้ ร่มรื่นอยู่ร่วมกับใช้ไฟฟ้าได้เพื่อสร้างความมั่นคงในการจ่ายไฟ
ถ้า สัญญาณ 5G จะเข้ามากวนเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นโมเสส
ลดปัญหาไฟตกไฟดับพบกันวันเสาร์ 7:30 น.
นะฮะภาพไม่ชัด แล้วก็ สัญญาณติดขัดๆนะครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 สงครามการค้าเทคโนโลยีที่ดำเนินมาอย่างยืดยาวแต่สงครามนี้ฝั่ง
จะเป็นโมเสสนะเดี๋ยวมันจะมาเป็นพักๆนะฮะมาเป็นบางครั้งมาเป็น พักๆถ้ามาแรงนะฮะ
หัวเว่ยจะเป็น
มาแรงมากภาพจะล้มเลยหายเลยนะครับ
เดินเกม ติดตามได้ใน Technopolis ในช่วง Tech Story
อันนี้เนี่ยจะเข้ามาเล็กๆน้อยๆนะฮะถ้า
ต่อเนื่องกันในช่วง Future Tech ไปดูกันว่าหัวเว่ยออกอะไรมาใหม่
ดูไปนานๆเนี่ยจะเข้ามาเยอะอีก นะฮะเนี่ยนะฮะอันที่ชัดเลย จ๊ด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 
ปิดท้ายกันด้วยคุณนพสตาร์
นะครับค้างไปเลย
Tech กันในรายการ Technopolis วันเสาร์นี้
นะฮะเป็นโมเสสแบบนี้นะฮะ ช่องที่เป็นเนี่ย
บ่าย 2
เท่าที่ผมดูเนี่ยนะฮะก็จะมีช่องไทยรัฐทีวีช่อง
ทุกวัน
5 ช่อง MCOT นะฮะและช่องโมโน 29 นะครับผมจะเป็นแบบนี้
ทุกประสบการณ์ของเรา สอน และคอยบอกเราเสมอ
นะฮะ ตอนที่เป็นบางครั้งนะครับ
อะไรคือ
วิธีแก้นะฮะวิธีแก้ทำยังไง
ความจริง
เดี๋ยวผมจะทำให้ดูแต่ตอนนี้ขอแนะนำก่อนว่าใช้อะไรแก้ก็คือเราต้อง
ไป คนรถ คนจนรถลง
เปลี่ยนหัวรับสัญญาณจากเดิมเนี่ย
พบรถ
ที่เราใช้กันแล้วมันมีปัญหาแบบนี้เลยนะฮะ เป็นรุ่นที่มีฟิลเตอร์ กรองสัญญาณ 5G นะครับที่มีวงจรกรองสัญญาณ 5G
ที่เปิดท่องเที่ยวกับจังหวัดกาญจนบุรี
นะฮะ ตอนนี้เป็นยี่ห้อ
เริ่มเดือน
IdeaSat เนาะผมไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะก็คือผมมีของ <laughs> ยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวก็คือจะมีรุ่น 900 นะฮะรุ่น 920 เนี่ยจะเป็น2ขั้วนะฮะถ้า 900 เนี่ยจะมี 1 ขั้วนะฮะ รุ่นแล้วก็อีกรุ่นนึงก็คือรุ่น 800 นะครับรุ่น 800 เนี่ย จะ ใช้ต่อเมื่อเจอสัญญาณอ่อนๆไม่แรงมากนะฮะ ไม่แรงมากเท่าไหร่แบบนี้ถือว่า ผมถือว่าจะกลางๆนะถ้าจะให้ขาดเลยเนี่ยก็คือใช้รุ่น 900 นะฮะรุ่น 900 เนี่ยก็จะบล็อกเต็มที่เลยนะ บล็อก ไม่ให้สัญญาณ 5G เข้ามาเลยนะฮะ โดนแรงๆอย่างเช่นบ้านอยู่ใกล้เสาส่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะเข้ามาใช้รุ่น 900 นะฮะแล้วก็รุ่น 800 เนี่ยไกลๆเจอนิดๆนะฮะใช้รุ่น 800 นะครับผม